เอาเร็วเอาเร็ว
ทำเลยมันเป็นน้ำใส่หินใส่ไรมาก
เอาเร็วเร็วเร็วพอใจเร็ว โอ้ให้อาหารปลาคาร์ฟนะพี่ที่พร้อมน้องพอใจเร็วเร็ว
ปลากินเถอะ
เอาที่เอาเอายื่นยื่นให้ให้เขากินเลยครับ เฮ้ย อู้ เร็ว ยื่นไปสิครับยื่นไป มีป้อนแบบ เอาป้อนแบบนี้เลย เอา เอาลูกเอาป้อนแบบนมเลย
ก็จะกินนม
ป้อนแบบนมเลยนะครับเนี่ยเอาเร็วดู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 
เขาไม่มีใครกินเลยอ่ะ
ให้อาหารปลาคาร์ฟนะครับนี่นี่ ที่วัดดอนใหญ่คลองแปดนะครับปทุม
ไอ้ตัว
ปลาเยอะมาก เร็ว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  โอ้โห มาทำบุญให้อาหารปลา เสร็จหรือยัง
ขอไปตรงสูงได้ป้าปลาแล้วก็
ตรงไหน
ดูเพื่อน
นะ เอาที่เอายื่นยื่นยื่นเอายื่นเอาปากมันเลยเอาปากมันเลยโอ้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 ย
ไม่กินปะ
กินไหม เฮ้ยอย่าไปทำอย่างนั้นทำไม โอ้ โอเค เสร็จ